ครับ สวัสดีครับ อันนี้มาดู ISEKI นะครับ ตัวนี้เป็น อ่า เก่าญี่ปุ่นนะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ตัวนี้เป็น ISEKI สองห้าเจ็ดนะครับ ยี่สิบห้า แรง สามสูบนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้ โฟร์ wheel ครับ ขับสองได้ขับสี่ได้ครับ นี่ครับ body ก็ตัวประมาณเท่า ถ้าเทียบกับรถบ้านเราก็ตัวเท่ายี่สิบแปดครับ นี่ครับ ตัวประมาณนั้นเลยนะครับ ยางหน้าเป็นเจ็ดขีดสิบหกนะครับ หลังเป็น สิบเอ็ดจุดสอง ขอบยี่สิบสี่นะครับ นี่ครับ นี่ ก็ตัวนี้เป็นชื่อก็จะเป็น LandHope นะครับ หรือตามเพจก็จะเป็น ที ยู นะครับ สองห้าเจ็ด นี่ครับ body เดิมๆนะครับ อันนี้ก็เดิมๆแบบนี้เลย นี่ครับ น็อตเนิร์ดอะไรอย่างนี้ครับ ตัวนี้ไฮดรอลิกหลังเป็นธรรมดานะครับ นี่ครับ ถังน้ำมันอยู่ด้านท้ายแล้วนะครับ มีปั๊มติ๊กดันน้ำมันนะครับ รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ body เดิมๆนะครับ สีเดิมๆคันนี้ อ่ะ นี่ครับ ก็ตัวจริงก็มีรอยขีดข่วนบ้างครับ ไม่เยอะนะครับคันนี้ คันนี้ขีดข่วนไม่เยอะ สีเดิมนะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ยางดอกดีนะครับ ดอกดีทั้งสี่เส้นเลย นี่ครับ อ่า นี่ครับ ยางหลังเป็น สิบเอ็ดจุดสอง ขอบ ยี่สิบสี่ หน้าเป็น เจ็ดขีดสิบหก นะครับ ขอบ สิบหก ตัวนี้เป็นเครื่องไดเรกนะครับ ก็ไม่ต้องเผาหัวนะครับ นี่แผ่นเพจแผ่นอะไรอยู่ครบนะครับ นี่ครับตามแผ่นเพจเป็น ที ยู สองห้าเจ็ด นะครับ body เดิมๆนะครับ นี่ body ใต้เบาะ เบาะเลื่อนสไลด์หน้าหลังได้นะครับ ก็ตัวนี้เป็น slow นะครับ slow มีสี่ระดับนะครับ ก็จะเป็น low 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 แล้วก็ low แล้วก็ medium แล้วก็ high นะครับ หรือเข้าใจง่ายๆก็หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ อันนี้เกียร์หลัก หนึ่ง สอง สาม เกียร์เดินหน้า เกียร์ R เกียร์ถอยหลังครับ อยู่ที่ข้าง อ่า จะมือด้านซ้ายจะอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นคันบังคับ ไฮดรอลิกหลังครับ ขึ้นลง พี ที โอ จะมีสามระดับครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง เกียร์ว่าง แล้วก็จะมีสามครับ อยู่ข้างล่าง ด้านนู้นจะเป็น โฟร์ wheel ครับ มี on มี off บอกชัดเจนนะครับ ขับสี่ขับสอง อ่ะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องไดเรกนะครับ เหยียบคลัตช์สตาร์ทเลย นี่ครับ อ่า นี่ครับ นี่ไฟเลี้ยวครับ นี่ไฟเลี้ยว แต่ดังนะครับ เดี๋ยวลองดู พี ที โอ นะครับ พี ที โอ ตัวนี้มีสามระดับนะครับ นี่ พี ที โอ ก็ปั่นใช้งานปกตินะครับ ความไวตามรอบเครื่องอีกทีนะครับ ยิ่งเร่งยิ่งไวนะครับ ก็ นี้ไฮดรอลิกด้านหลังนะครับนี่ ตัวนี้เป็นไฮดรอลิกระบบธรรมดานะครับ ปรับแขนขวาก็เป็น manual ธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ นี่ ไฮดรอลิกก็ขึ้นลงปกตินะครับ อ่านี่ครับ นี้คันเร่งครับ นี่อัตราการเร่งก็ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีเลยตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นี่ครับ นี่ครับ เป็นพวงมาลัย power ก็ ผู้สูงอายุก็ขับได้ครับเด็กก็ขับได้ครับนะครับ ก็ อ่าพื้น ตัวพื้นเหยียบนะครับก็จะเป็นโล่งแบบนี้เลยครับ ขึ้นลงสะดวกนะครับขึ้นลงได้ซ้ายขวาเลยตัวนี้ อ่า ครับ นี่ ไฟติดครบนะครับ ระบบไฟติดครบสีสันประมาณนี้ครับ ครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ อ่านี่ครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับตัวนี้เป็นเครื่องไดเรกแล้วนะครับ อ่าไม่ต้องเผาหัวครับเครื่องเย็นก็ไม่ต้องเผาหัว นี่ครับ ปั๊มไฮดรอลิกมีสองตัวนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้ อ่าดูไอระบายนะครับ เครื่องก็ปกติครับนิ่งดีไม่มีระบายนะครับ ดูน้ำครับ น้ำก็ปกตินะครับ นี่ครับตัวนี้ปั๊มติ๊กดันน้ำมันมีปั๊มติ๊กแล้วนะครับ ก็เวลาน้ำมันหมดเวลาอะไรอย่างนี้ก็จะสะดวกนะครับบิดสวิตช์กุญแจก็จะไล่น้ำมันเองนะครับ แผ่นฝากระโปรงจะเปิดขึ้นแบบนี้นะครับ กาบซ้ายขวาถอดออกง่ายนะครับมีตัวล็อก ดันเข้านะครับกึ๊บ อ่านี่ครับ เดิมๆเลย อิเซกิ อ่าเครื่องบางตัวก็จะตีเป็นยี่ห้อ Isuzu นะครับเป็นกาโลโก้ Isuzu เลย นะครับเครื่อง Isuzu เลย อิเซกิ ดับก็ดับที่สวิตช์กุญแจนะครับดับที่สวิตช์กุญแจได้เลย เรา ครับก็เป็น ISEKI นะครับ ตัวนี้เป็น LandHope นะครับ ก็สองห้าเจ็ดนะครับ ยี่สิบห้าแรงสามสูบนะครับ พวงมาลัย power นะครับ โฟร์ wheel ขับสองได้ขับสี่ได้นะครับ นี่ body แบบนี้ ก็ตัวจริงก็ตัวใหญ่นะครับ ไม่เล็กมากนะครับ ความกว้างตัวรถอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ประมาณนี้ครับ กระทะเปลี่ยนจับได้นี่ครับ สลับได้สี่นะครับ สี่จับเลย นี่ครับ จับกระทะแบบนี้นี่มีกว้างมีแคบอะไรได้ขยับได้สี่แบบเลยนะครับ นี่น่าจับไว้ในไว้นอกได้ครับตัวนี้ นี่ครับเผื่อท่านใดหาใช้งานอยู่นะครับ เอาไปลากแอร์บัสได้ครับ แบบนี้ตัวประมาณนี้นะครับ นี่ ก็พื้นเหยียบห้องโดยสารอะไรงี้ก็ขึ้นลงง่ายนะครับ ขึ้นลงสะดวกแบบนี้ ความกว้างตัวรถก็จะร้อยยี่สิบเก้าเซน ตัวนี้เป็นเก่านอกตามสภาพนะครับ ไปแบบนี้เลย ก็ผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนกรองอากาศกรองโซล่าใหม่นะครับ ก็คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ไม่ไกลจะส่งให้ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม สนใจติดต่อสอบถามมาครับ ศูนย์หกสาม สองสี่สอง เก้าเจ็ดสี่ห้า ครับ เป็นเบอร์โทรและเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือทดลองมาทดลองขับดูได้ แถวสี่แยกไฟแดงซอยสิบสองครับ อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี หรือพิมพ์ Google Map ครับ โอ๋ซอยเก้าลพบุรีครับ ขึ้นมาตามตำแหน่งก็ไงก็ลองโทรมาสอบถามก่อนนะครับ นี่ครับ คันนี้ได้บอดี้เดิมๆนะครับ แบบนี้เลย เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องเกียร์ก็ใช้งานได้ปกติ ไฮดรอลิกธรรมดา ครับเผื่อนั่นนะท่านใดหาใช้งานอยู่ครับ ตัวนี้ ตัดหญ้าในไร่ในสวนครับ ใส่ประมาณเมตรสิบเมตรยี่สิบกำลังสวยครับ ตัวนี้ตัดหญ้านะครับครับฝากไว้ด้วยครับ ISEKI LandHope สองห้าเจ็ด ยี่สิบห้าแรง สามสูบ พวงมาลัย power ครับ ตัวนี้ นี่ครับ ครับ ขอบคุณครับ